เจอเอา คำนางมายืนเบาของทั้งพี่บ่มีเห็น หรือแม่นลืมสัญญานัดพบกันในวันนี้ พี่ได้เป็นนายลอยคอยตะวันสิไกล หา วาสนาคำนางลูกกำนันสันผู้ น้อย ยันนายลอยพี่บ่สน คำนางมายืนเศร้าเหงาหวมอยู่ในจิต คิดไปเห็นผ้าขินผู้ที่เป็นนายลอยยานไอลืมคำมั่นสัญญากันตะกี้ก่อนนัดกันไว้ตีนดอนคำสัญญาเธอนั้นยังจำมันเจอบ่ลืม
นาง คำนางลา
จ้าเอื้อย
จมแม่มึงอย่ามายืนเบ้าจมปากจมคออหย่างอยู่นี่
คำนางนั้นจมคิดหอดผู้บ่าวจ้าเอื้อย
<laughs> มึงคิดฮอดบักผ้าขินมันว่า
แม่นแล้วจ้าเอื้อย
คิดฮอดก็ว่ายากดอกมือนี่เย่เอิ้นมึงออกมาสวนเย่กันนั่นบักผ้าขินมาหามึงล่ะนาง
อ๋อนั่นไอ้พาคินมา
เอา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  ว่ายังกว่าไอ้กี้ว่าไง
เอานั่นบักผ้าขินมาหาอีคำนางตามกูได้พ่อผู้บ่าวกูพ่อแม่คำหวานล่ะ
บอกอีนี่เจ้านั่นผู้ใส่มาหาจื้อให้
เอานั่นนะมันก็สิเป็นหยังมาขืนเสียงกับกูเด้อ
โอ้ยห่วงสิข่อยกับสายพี่มาม่าน้ำดอกเป็นละเอื่อย
เนี่ยเป็นบ้าติค่ะมึงบ่มาอีเมมาเสียโลกเฮี้ยนติลา
เอาอีนี่เจ้าตัวมาข่อยมาแม่นบ่ได้เนี่ย
เฮ้ยเหี้ยบ่ได้ตัวดอกลาเหี้ยโกหกซื่อๆ
นั่น
เอื้อยจ๋าถ้าคำนางก็เอ่ยไปกี่ข้าวเดียวได้จ้า
ไอ้หยัง
เข้าเดียวแล้วบอก
เอื้อย
ข้าวเดียวกับข้าวเดียวคือข้าวนั่ง
อย่าบอกเฮี้ยน
ถ้ามึงดอกแล้วกูสิบอกอีแม่แท้
เอา
มึงคือกันเลยไงกี้
เอา
เอาเอื้อยคือมีมึง
ทั้งมึงทั้งใหญ่อีห่ามึง
โอ้ย
ลาข้างนาง
จ๋า มาจังได
มึงอย่าไปไว้เนี่ยเชื่อใจผู้สอนร่อนไส้ในฐานะใหญ่อาบน้ำห้อนมาควรใหญ่สิบอกสิสอน
เป็นหยังประสบการณ์หลาย
ประสบการณ์หลายผัวใหญ่สองคนสามคนผัวผู้แรกใหญ่เฮ็ดงานศาลผู้ได้ล่ะ
โอ้ ผัวผู้แรกเฮ็ดงานศาลจังหวัดร้อยเอ็ดแท้ๆมันบ่เอื้อย
บ่เหลียวแล้วศาลของขายอยู่บ้านเมี่ยงทองนี่
โอ้ย
ผู้ที่สองไข่แน่อยู่ดอกไอ้แม่แม่ล่ะ
พูด ไอ้แม็กไอ้แม็กใดเอื้อย
เอาจ้าแม่กันเน่
จ้าแม็ก
ไอ้บักผ้า
ใจเย็น
โอ้ยแม่มึงเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยอีหนูตกสางโอ้
มันก็ตื่นเงินตื่นทอง
บัดดีจ้าโอ้
ไม่หยังเอาพื้นดิ
เอาผัวกูตัวนี้ห้ามันมาใส่สูทเต็มยศให้พี่
เอาบอกพื้นได้สิ
ไปจะไหนมาจะไหน
เอาไอ้มาจิมานี่ละมาหานี่ละ
เอาใส่ละบักผ้าชิ้นคือบักเขามาหาอีข้ามนั่น
เอาเนี่ยนี่ดิเอาไปเย็น
ไอ้
มึงไปยืนยังอยู่ไกลแท้มาแม่ผู้สาวถ่าเจ้าของแห่งแล้วแม่
ไอ้พวกเจ้า เร็ว
ไปไอ้เอาไม้กันหมาหนีแล้วเนี่ยมึง
เอาสนะ
5 นาทีเด้
มา
ดีๆนะล่ะเด้อ
อ
หาหน้าที่
ทำนาน
โอเคเลยเป้าเซิง
โอ้ยว่าแม่นบ่มา ว่าแม่นสิบ่มาน้ำหมู
ออกมาจากไหนกินอดปานนี้แม่
คิดฮอดคือกันนั่นล่ะ
น้องหลา
จ๋า
ไอ้มาหามือนี้นี่ไอ้มีข่าวมาบอกความได้เดินนี่
ข่าวดีหรือข่าวร้ายล่ะจ้าเอ้ย
ฟังเบิ่งทีละ อีกจักหน่อยนี่2-3 มื้อไอ้สิได้ลงกรุงเทพไปหาเหตุการณ์เหตุงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยเดี๋ยวนี้น้องหลาน้องหลาอยู่นี่นี่อย่าไปลักมีผู้บ่าวใหม่ก่อนให้เด้
อ้ายคือว่าคือจังสิบ่ได้กลับมาหาคำนางอีกแท้จ้าอ้าย
กลับมาตัว ลงกรุงเทพไปหาเงินหาคำหามาได้หลายๆก็สิมาแต่งน้องลานี่เด้
แมนจะบอกว่าแมนว่าไปพ่อผู้สาวอยู่เมืองกรุงเทพแล้วก็ลืมคำนางเด้อเข้าใจบ่นี่
บ่ลืมดอกบ่ลืมคำมั่นสัญญาดอกน้องลา น้องลา
จ๋า
บ่อะไรใหญ่ห้างนี่น้องลา
สิเฮ็ดจังได
มาหาเมื่อนี้นี่ยายขอมัดจำนี่นะนี่
มาจำ
วันสิลงกรุงเทพบ่ได้พอกันอีก 2-3 ปีบ่ดิ
โอ้ยคือไปโดนแทสนา
ปีเดียวก็ได้จ้ะนะ ขอมัดจำแน่ได้บ่
ให้คำนางเฮ็ดจังไดสั่น
หลับตาที่ละน้องลา
รับตาพร้อม
นับหนึ่งหอดสามนับดังๆเด้
นับหนึ่งหัวสาม
เฮ็ดเบิ่งกันนะ
หนึ่ง สอง สาม
เอาแล้วมันสิล่าโจกกันนะ บักพาเองจังมือรวยเขาสิบอกข้างล่างจังสิ
นั่น
มาในร้อย
ลูกสูงจะได้อีก
ไปคิด
ไอ้เด็ก
กับหมอ
มึงคือจิบมาหัวมึงเห็นหยัง
สิได้
หาหน้าที่คือออกมาไม่แท้
ว่า จะบาทก็ได้
เอากูอยากกูไม่เห็นสูเสื่องกัน
เฮ้ย
ว่าเราบ่นั้นพักซี่มึง
อุ้ยมึงสั่งฟาดอายุลากูเข้าไปกับอีบิกี้เข้าเดี๋ยวกูเลยว่าสามยกสี่ยกกูเด้
ว่างันน่ะ
นั่น
จักว่าท่าไหนเป็นท่าไหนจักว่าสร้างสีไม่จักว่าลิงอุ้มแตงจักว่าแห้งตามปี
ใส
ฟอดอะไรฟอด
ทั้งปีแม่เมียพองเสียออกเงาฟองเตาล่องหนอง
ตายมาแล้วทีเดียว
แม่มึงจิพาพรจะเบา
เอา
เฮ้ย
เบ้าจะได้มาเอาไปตะฟ้อนแท้พี่
เอื่อยก็ได้
ตูพากันเมียบ้านเบิดทุกคน
ล่ะ
เสียเอาลูกเหมือนตัว
อีแม่สิถามนะ
ก็ได้กูจะคนเลย
โอ๊ย
ว่าแล้วว่า
เสียงเหรอเอ้ย
มาข้ามเกิบกันไป
มึงจะห้องแห้งอีแม่สิตื่น
พูดได้เป็นเสียไอ้
อายุจะได้จังไหนนะ
เดี๋ยวเด้ออายจ้า
ลำบากดอกละจะเข้า
คำนาง
โอ๊ยมันสิเข้าไปไกลแล้ว
กัน
ไอ้มันห้องไปแต่แตกออกนะอีปอบเลยก็ได้
พากิน บักลา
เออเลย
มึงเอาใส่อีบิกกี้นั่น
เป็นอย่าง
ไอ้เจียวอีห้องอยู่ดีดอก
เฮ้ย
เป็นจะมีอารมณ์ทางเพศ
ไปดอกละเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าลงกรุงเทพกรุงไทยไปหาเหตุการณ์เหตุการณ์ดอกละเลย
ไปแต่งสิ่งแต่งของ ตัดละไอ้ฟ้าไปจับจุ่มเหรียญไฮโลมันส่งเปียจะเข้ากัน
ฟังลำไปน้ำเตยไปพร้อมเด้อสอดแจงกันนี้จากกันเด้อพี่น้องเด้อ วันแต่งน้องกันดอกกับอายอยากเลิกดีมีใจมาสิปีในวันนี้เลิกกันและวันดี มันสุขีมงคลของคนงามไอ้ระกำนังหอมบอกอา บเก่งแม่เบาบากินแม่ลำมีลาบัวกันเป็นกลุ่มอาลำเนื้อกำลาเอาให้มาได้แต่ ไม่แสดงอาการอย่างลงดา คำต่อมาหัวใจพาทะเล เจ้าสาวสวยเจ้าบ่าวโลแล้วแพงสินสอดแพงกินดอง2 ล้านบาท โอดเอาไป เอาไปจนก็น้ำตาไหลอดไปจนบ้าเก็บเป็นมันบอกกล้าที่หันหน้าเป็นไห้โอ้อยากไป โอ้ยอยากไปขยันแม่และไม่เมื่อหัวใจลำเค็นที่แม่คงบ่ทันหู มองดูมือตัวเองที่มันสั่นเธอคนนั้นจะเข้าใจอ้ายบ่สูงเสียงแม่บอกเจ้าสาวดามาอยู่ปากคำกูบาเรียกคำ ต้องมาหากไอ้ไปกว่าใจทำเวลา เด็กเธอนั้นออกจากงานทันละนา คงไม่กล้าไปงานตามสั่งมาอาจไม่กล้าไปตายในงานนอน โอ้ยเด้นอ เด้น้องไอ้บ่กล้าไปมองไปลงงานจังยานแสดงให้หูเจ้าบ้านยังเห็น เอาในใจอายบอกเคยเมาเล่นที่บอกนักเคยใจบอกให้ฟังย้ำใดอามาโลเบา เจ้ามาตั้งแต่นานตั้งแต่น้องนามนเป็นสาวสำน้อยโตมาจนอายุเลยสาวมันมีผู้บ่าวบ้านอื่นมาคอยใจเจ้าทำไมนำเขาบ่อยบ่อยเบิดเกลียคอยห้อยบ่เหลือเอาไว้ให้บ้าง เดียวเด็กนั่งหัวงานน้องคือบอกมาน้องไอ้ บาง ผู้ชายบ้านบ้านคนนี้มันมีหน้าที่เป็นนายฮักดอกนา เอาได้เป็นผู้สมผู้สา ไอเป็นคนในงานมาคนที่ความหวังได้เป็น ผู้ ขอมา เป็นสุขเด้อน้อง เด้อน้องมันเป็นน้องใจไว้พรใจเจ้าในคำเบาส่งฟัง ใจบุญมา ไว้บุญมาอายสิค่อยค่อยกลัวเวลาพัวจากงานดอก ยำใจใจ ปรับคน ช้ำ